อภัยเปิดไป292ดูวิปัสสนาเพิ่ม นี่ <coughs> เบิ่ง เจ้าเอายังมาตั้งหน้า บ่ล่มบ่ลุก ฮะ มันคือไม่มี กลวย ฮะ
เฮ็ดบ่ทันเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อะไรทำไม่ทัน อิหยังคือเฮ็ดบ่ทัน สิไปเฮ็ดหยังล่ะก็แค่ ธูปเทียนแพแล้วก็เอานั่นใส่ก็แค่นั้นจะไปอิหยัง ของมีอยู่แล้วธูปเทียนแพก็อึดอยู่บ่
หาบ่พ้อเจ้าค่ะหลวงพ่อย่างหาจน
ฮะ
เพราะว่าเก็บผู้เก็บของเก็บหลายจุดหลายหม้องหลายเทื่อขน้อยเลยหาธูปเทียนแพบ่พ้อเจ้าค่ะ
เอา นี่อ่อนมึงเฮ็ดหยัง
ไม่อ่อนเฮ็ด
แต่ว่าเป็นว่าให้ทำเหมือน
ฮะ
ว่าให้ไปทำเหมือนท้องย่อย
ท่องย่อยเอง
ก็เลย เครื่องทองร้อยน่ะเพราะว่าก็ได้ทำครัวเจ้าค่ะ
เอา เราอยู่ใส่ละท่องย่อยเลย
แต่มันยังไม่เลย
โอ้ มันอึดอยากปานนั้นบ่ นี่เรามาเฮามันบ่เตรียมพร้อม กำหนดการเขามีอยู่แล้ว น่ะมักง่ายขายเจ้าของ เบิ่งดิล่ะ พระหมดวัดไม่รู้เรื่องสักอย่าง คนหมดวัดน่ะไม่รู้เรื่องสักอย่าง อยู่อะไรอยู่แบบนี้นะ ฮะ มันบ่ไปหน้ามาหลังเลยเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ไปหน้ามาหลังหรอก ละหลวม นี่คือศีลมันไม่ได้ ศีลสิกขาไม่ผ่าน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องจิตเรื่องสมาธิ ปัญญาไม่ต้องถามเลยทีนี้ สเปะสปะหมดเลย ที่ไหนก็เป็นแบบนี้นะ ถ้าพวกเราไม่รู้จักระวังตรงนี้ เลยเสียหาย เสียธรรมเนียมผู้เจริญหมดเลย แล้วแต่ผู้เสื่อมมา ตั้งแต่เกิดจนตายก็ยังคือเก่าอยู่แล้วเมื่อไปบ่มา นี่คือธรรมศาสตร์ของชีวิต สัตว์โลกเขาก็เป็นแบบนี้ คันหมู่เฮายังสิดำเนินจังซี่ก็สิเป็นคือสัตว์โลกทั่วไปแหละ บ่ได้เป็นผู้เจริญนำเขาหรอก หมดทางแล้ว เขาเรียกว่าลูบหน้าปะจมูก บ่เตรียมพร้อม มันไปทำมักง่ายในที่ไหนล่ะ ยิ่งเกี่ยวกับหน่วยราชการ เกี่ยวกับในหลวงเกี่ยวกับอะไรต่างๆทำมักง่ายเมื่อไหร่เนี่ยชิบหายเมื่อนั้นแหละ นี่เรามาเฮาบ่ฮู้จักกาลเทศะ ไม่รู้จักกาลไม่รู้จักเวลาไม่รู้จักบุคคลไม่รู้จักชุมชน มันเป็นคุณสมบัติของผู้เจริญ เบิ่งในสัพพุริยธรรม <coughs> พากันสาธยาย เนี่ยพ่อใหญ่เลี้ยงไปใช่ละ
ก็ได้ไปตามนี้
ใช่ปะ
แล้วก็ มันขึ้นไปตามข้างล่าง ก็สตาร์ทเลย
เนาะ ไม่เบิ่ม ไปจุดเทียนดิ จุดดอกเดียว หลวงพ่อเรียนบ่ถึงหมู่เจ้าเว้ย ข้อยก็เลยบ่เข้าใจนำหมู่เจ้าเฮ็ด นะโมตัสสะ